มาดูห้องน้ำแบบเก่าของจีนตามชนบทนะครับ ผมกดตรงนี้นะครับ ปลื้ดไหลผ่านไปทีเดียวหกห้องเลยนะครับ ลองนึกดูนะครับ ถ้ามีคนนั่งอยู่ครบทุกห้องจะรู้สึกอย่างไรนะครับ เมื่อมีบางสิ่งบางอย่างมันไหลมาตามน้ำนะครับ แต่ผมคิดว่าเขาคงจะชินแล้วนะครับ นี่ถือว่าเป็นห้องน้ำสุขาแบบโบราณที่มีการพัฒนาแล้วนะครับ โดยที่ประยุกต์เอาชักโครกนะครับ เป็นที่กดน้ำมีอยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็ไหลลงมานะครับ ก็ไม่ต้องราดน้ำนะครับ ชักโครกแบบนี้คนเหนือห้องแบบยองๆนะครับ ก็มีอยู่หลายๆประเทศนะครับ ที่เป็นของคนจีนที่เขาอาศัยอยู่นะครับ เดี๋ยวไปดูห้องน้ำของโรงแรมตรงล็อบบี้บ้างนะครับ ก็ถือว่าออกแบบอย่างสวยงามทันสมัยดีนะครับ เป็นชักโครกหมดทุกห้องแล้วนะครับ ก็ที่ฉี่แล้วก็ชักโครกก็จะอยู่ข้างในมีประตูปิดมิดชิดนะครับ ก็สะอาดดีสวยงามทุกห้องนะครับ เป็นชักโครกที่ทันสมัยแล้วนะครับ ก็ถือว่าสะอาดแล้วนะครับ แต่ว่าห้องน้ำที่สะอาดที่สุดก็คือห้องน้ำบนที่พักในโรงแรมของเรานั่นเองนะครับ ถือว่าสะอาดที่สุดแล้วนะครับ ดูห้องน้ำตามชนบท ห้องน้ำล็อบบี้โรงแรม เสร็จแล้วก็ไปดูห้องน้ำบนที่พักที่โรงแรมของผมบ้างนะครับ ว่าสะอาดแค่ไหนนะครับ ก็มีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับ เวลาเราจะมาเที่ยวต่างประเทศนะครับ ก็ต้อง Morning Call หรือให้เขาปลุกเราก่อนที่จะมีเวลานัดข้างล่างสักหนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็ตื่นขึ้นมาก็มานั่งตรงชักโครกเลยนะครับ เสร็จแล้วก็จะได้ไม่ต้องไปหาห้องน้ำข้างนอกให้ลำบากนะครับ แล้วมีอ่างล้างหน้านะ มีไดร์เป่าผมด้วยนะครับ มีครบทุกอย่างนะครับ มีกาน้ำ มีถังขยะนะครับ แล้วก็มีอ่างอาบน้ำด้วยนะครับ ตรงอ่างอาบน้ำก็จะมีฉากกั้นห้องนะครับ ก็เป็นกั้นระหว่างเตียงนอนกับห้องน้ำนะครับ อันนี้สามารถปรับจนเป็นทึบนะครับ แล้วก็ปรับได้อย่างใสแจ๋วเหมือนกระจกนะครับ ก็มองเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ ก็ถือว่าห้องน้ำที่ประเทศจีนในยุคนี้ทันสมัยแล้วนะครับ ก็สะอาดสะอ้านดีนะครับ ผ้าเช็ดตัวก็หอมนิ่มดีนะครับ เพราะฉะนั้นมาเที่ยวประเทศจีนไม่ต้องห่วงนะครับ ห้องน้ำห้องท่าสามารถที่จะเลือกใช้ได้นะครับ แล้วอย่าลืมว่าห้องน้ำสะอาดที่สุดก็คือห้องน้ำตามที่พักในห้องนอนตามโรงแรมของเรานั่นเองนะครับ อันนี้เป็นห้องน้ำตาม ที่สาธารณะหรือแหล่งท่องเที่ยวนะครับ ก็เป็นห้องน้ำแบบนี้นะครับ ก็กลิ่นมีบ้างนิดหน่อยแต่ถือว่าพอผ่านนะครับ เพราะว่าประเทศจีนคนเขาเยอะนะครับ ก็จะต้องมีคนใช้มากเป็นธรรมดานะ ก็นำมาฝากท่านผู้ชมในคลิปนี้นะครับ